เออพี่ครับรถพี่เสียเหรอครับ
ค่ะ
ให้ผมช่วยไหมครับผมเคยเป็นช่างมาก่อน
ดีเลยค่ะ ช่วยกันขอบคุณนะคะ
พี่ครับ พี่ลองสตาร์ทดูนะครับว่าติดไหม
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะน้ำใจเล็กๆน้อย
ไม่เป็นไรครับพี่ ทุกคนเคยเจอปัญหามาก่อน พี่เก็บเงินนี้ไว้ช่วยคนที่ลำบากจริงๆดีกว่านะครับ
ๆงั้นอันนี้นามบัตรฉันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
เจ้านายคะ ฉันขอเงินเดือนเพิ่มได้ไหมคะ หรือไม่ก็เพิ่มเวลาการทำงานก็ได้ค่ะ
นี่คุณยังจะขอเพิ่มเงินอีกเหรอ แค่ผมรับคุณเข้าทำงานเนี่ย มันก็เป็นบุญเท่าไหร่แล้ว
งั้นหนูขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ เจ้าของบ้านเขาจะไล่หนูออกอะถ้ายังไม่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนนี้ พี่ช่วยลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
นี่มันเป็นปัญหาของคุณนะ คุณยังอยากได้เงินเดือนต่อ คุณก็ไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานคุณไปสิ
เจ้านายคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงรับอะไรดีคะ
เอาโกโก้หวานน้อยค่ะ ท้องโตมากเลยนะคะเนี่ย ยังต้องทำงานอีกเหรอคะ
พอดีว่าหนูยังมีภาระครอบครัวค่ะ แล้วก็ลูกในท้องด้วย เลยจำเป็นต้องทำงาน งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ที่รัก ฉันหาค่าเช่าบ้านมาได้แล้วนะ ฉันเชื่อแล้วค่ะ ว่าโลกนี้ยังมีคนดีๆอยู่
นี่นะคะน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
ไม่เป็นไรครับพี่ พี่เก็บเงินนี้ไว้ช่วยคนที่ลำบากจริงๆดีกว่านะครับ
อันนี้นามบัตรฉันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาได้เลยค่ะ